อ่ะเอาละครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ กลับมากับคลิปนานนานทีเราจะลงคลิปกันเนาะเดี๋ยววันนี้ จะ อ่าเป็นความสามารถของโกคูเบจิต้าว่า เนี่ยพอได้การ์ดมาเนี่ยการ์ดเขาทำอะไรได้บ้างเนาะอย่างแรกการ์ดเนี่ยทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ตัวเขาเองอะทำอะไรได้บ้างเหมือนกัน คือวันนี้จะมาเหมือน recap แปล skill ให้ว่าเออเนี่ยเขาได้ทำอะไรได้บ้าง แล้วพอได้การ์ดไปเนี่ยในมุมมองผมเป็นยังไง แล้วก็ใน replay เนี่ย เป็นแบบไหน เพราะว่าจริงๆจริงๆผมถ่ายทำเอาไว้สอง take ก็คือเล่นไปประมาณสองตา เดี๋ยวจะให้ดูสักสองตาแล้วกันเนาะ คือมันอาจจะไม่ใช่ตาที่ครอบคลุมทุกสถานการณ์ แต่ว่าด้วยปัญหาทางการถ่ายทำเนาะ วันนี้อินเทอร์เน็ตทางด้านผมมีปัญหา ฉะนั้นจึงถ่ายมาได้ประมาณสองแมตช์แต่ก็ถือว่าเป็นสองแมตช์ที่น่าจะโอเคที่ให้ผู้คนเห็นแล้วล่ะว่าเออเนี่ยตัวละครนี้ศักยภาพเป็นยังไงบ้างละกัน โอเค ขั้นแรก เดี๋ยวแปล เอ่อ skill ของโกคูเบจิต้าก่อน จากนั้นจะไปการ์ดแล้วกันเนาะ โกคูเบจิต้าเป็น range type สีเขียวจาก episode Universe Survival Saga tag มีตามนี้นะครับ มีการ์ดอยู่หนึ่งใบที่ถือไว้คือบวก damage สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้ที่เป็นการ์ด blast นะ กดปุ๊บบวก damage สิบเปอร์เซ็นต์ สิบวินาทีเลย มาดูทางด้านการ์ดกันก่อน การ์ดของเขามี ลดค่า cost การ์ดสามหน่วย สี่ วินาที ถ้าเกิดว่ากดการ์ดโดน strike กับ blast ความสามารถเดียวกัน ทุกการ์ดนะคำว่า ลดค่า cost ทุกการ์ดเลยทุกการ์ดเลยหมายถึงว่าแดงเหลืองเขียวฟ้านะครับ strike มี blast armor นะ โอเค การ์ดฟ้า เป็นการ์ดพุ่งเข้าไปหานะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ Special Move Damage ยกเลิกไม่ได้ มีเกราะตัด damage ฝั่งตรงข้าม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เจาะเกราะ ยี่สิบ มาแหละ เอาง่ายๆนะ แล้วก็ชาร์จ Switch Gauge ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Nullify Endurance สาม วินาที มี Blast Armor เนาะอย่างที่ผมบอก การ์ดเขียวจะงงหน่อย ถ้าเกิดว่าคนอ่านก็จะแบบเฮ้ยทำไมพี่ความสามารถมันยาวจัง ความจริงมันไม่มีอะไรหรอกนะครับ ขั้นแรกคือเมื่อกดปุ๊บรีเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage ให้กับตัวเอง สิบ วินาที และบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage blast ให้กับเพื่อนทั้งตี้ สิบ วินาที ตามจำนวนการ์ดที่กด หากเขาเพิ่งกดการ์ดเขียวไปใบแรก เขาจะทำการจั่วการ์ดสามใบ รีคิหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็ตั้ง cover change สิบ วินาที และไม่โดนตัดการ์ดเลยเป็นเวลา ห้า วินาที นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่ากดใบที่สอง เขาจะ <coughs> จั่วการ์ดจากสามใบเหลือสองใบแล้ว แล้วก็รีคิจากหนึ่งร้อยเหลือหกสิบ ถ้าใบที่สามจะจั่วการ์ดแค่ใบเดียวและรีคิจากหกสิบลดลงมาเหลือสี่สิบ ก็จะสังเกตว่าการ์ดเขียวจะอ่อนลงเรื่อยๆทุกครั้งที่กด คือมันเป็นการ nerf ไม่งั้นมันจะ combo ยาวเกินหามันจั่วสามใบเรื่อยๆงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวตายครับ เดี๋ยวจะหาทำเกินนะ มาดูฝั่งโกคูเหมือนกันแทบทุกระเบียบนิ้วเลย ต่างอย่างหนึ่งคือการ์ดเขียวฝั่งโกคูจะไม่บวก damage blast ให้เพื่อนทั้งทีม จะเป็นการลบ debuff และสถานะผิดปกติให้เพื่อนทั้งทีมแทน ทางฝั่งโกคูก็จะกึ่งกึ่ง sup หน่อยๆเบจิต้าก็จะเป็นกึ่ง damage ที่จะ sup เพื่อนได้ นะครับ Switch Ability จากเบจิต้าไปเป็นโกคูคุณจะได้ลดเวลาเปลี่ยนตัวให้ตัวเอง สอง วินาที ได้โบนัส heal เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็จะได้โล่กันสถานะผิดปกติ แล้วก็โลต้าน debuff มา สิบ วินาที ตามจำนวนเลือดของตัวเขาหากเลือดเขามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะรีเลือดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ และรีคีสามสิบ ตามปกติ แต่ถ้าเกิดว่าเลือดเขาดันต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ เขาจะทำการจั่วการ์ดฟ้าขึ้นมือในบรรทัดไปด้วย พอเขาสวิตช์เนาะ แล้วก็จะรีเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือขึ้นมาประมาณเท่าหนึ่งจากรีเลือดปกติ แล้วก็รีเลือด อ่า รีคีมาอีก ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ เออโทษที อ่า พวก Z ability ผมจะไม่แปลเหมือนเดิมนะ เพราะว่ายังไงก็ไปเล่นแท็ก Universe อ่า แปลนิดนึง เพราะตัวนี้มันไม่เป็นแท็กสายยาปกติ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอา เอาที่ดาวของผมก่อนเนาะ ไม่ได้ max นะครับ เอา max ก็ได้ เพราะเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเผื่อใครดาวเต็ม สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ให้กับแท็ก Universe Left Vegeta Clan หรือ Son Family เป็น Base Blast Attack แล้วก็ Strike Defense นะครับ ก็ แล้วก็ยังได้อีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นแท็ก God Ki คุณจะได้อีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ Strike Attack นะครับ ก็ buff ได้อีกนิดนึงนะ อ่ะ ทีนี้มาดูความสามารถแรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การ์ดฟ้าแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือฝั่งเบจิต้านะ <coughs> ลด damage ที่ได้รับลง เจ็ดสิบ โจไวหนึ่งเลเวล reset ตอนไปเป็นโกคู เมื่อลงสนามรีคียี่สิบ บวก damage เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเลิกไม่ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คี recovery สิบห้า วินาที ยกเลิกไม่ได้ ฝั่งตรงข้ามโดนบวกค่า cost สิบ หน่วยสำหรับการ์ดแดงและการ์ดเหลือง ห้า ถามเมื่อเขาก็คือ ห้า วินาทีนะครับ แล้วเมื่อเลือดเราต่ำกว่า เจ็ดสิบ เมื่อลงสนามโจการ์ดเขียวขึ้นมือในบรรทัดไปต้านสีสำหรับรับเท้า สิบ วินาที และล็อก Rising Rush ล็อก main เขา ห้า วินาที เมื่อคีของเรา เมื่อเราใช้การ์ดแล้วคีเราต่ำกว่า สามสิบ เราจะรีคีสวนกลับไป ยี่สิบ จากนั้นจะ reset เมื่อเปลี่ยนตัวและลดเวลาเปลี่ยนตัวทั้งตี้ลง สาม วินาทีนะครับ reset เมื่อ tag switch เหมือนกันหรือเมื่อสวิตช์นะ ทีนี้เมื่อเราทำการ cover change เบจิต้าจะ cover หมัด ส่วนโกคูจะ cover blast อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะ จะได้ไม่ต้องอ่านซ้ำหลายๆรอบนะครับ เพราะความสามารถคล้ายๆกันเบจิต้า cover หมัดโกคู cover blast คุณจำไว้แค่นี้พอ ในการเล่นตัวนี้ Unique Gauge คือ slightly charge คือจะค่อยๆชาร์จเมื่อเกจเต็ม เมื่อเขาใช้การ์ดต่างๆ นั่นคือใช้ทุกการ์ดเลยจะได้เกจตัวนี้เหมือนกันหมด เมื่อเกจเต็ม จะจั่วการ์ดสามใบ รีคีสี่สิบบวก damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถาวรทำงานหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็แชร์กันระหว่างโกคูเบคือใครทำเต็มก็ได้เหมือนกันหมดนะครับ แล้วก็บวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage สิบห้า วินาที อันนี้ loop อันนี้ stack ได้นะครับ ก็คือถ้าเต็มก็เพิ่ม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 ประมาณนั้น บวกเปอร์เซ็นต์การชาร์จ unique gauge เร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเลิกไม่ได้ทำงาน สอง ครั้ง มันจะมีก็คือในขั้นแรกเนี่ย สมมุติว่ามันต้องใช้การ์ดเราๆแปดใบครั้งที่สองเนี่ยสมมติว่าเต็มไปแล้วครั้งหนึ่งก็จะเหลือสักประมาณห้า สี่ห้าใบละ คิดประมาณนั้น แต่ว่าโดยโดยทั่วไปเนี่ย ถ้าให้คุณรู้ไว้ว่าเกจสุดท้ายคุณจะใช้การ์ดแค่ห้าใบเพื่อทำให้เกจเต็มนะครับ ทีนี้อ่าเราก็ได้ต้าน cover change มาอีก สิบ วินาที ซึ่งมันเป็นเกจที่โกงมาก ผมเคยบอกไว้อย่างหนึ่งในไลน์เนาะว่ามันเป็นเกจหนึ่งในเกจที่โกงที่สุดในเกม เพราะมันปั๊มการ์ดเยอะมากนะครับ ใน meta นี้แล้วได้คีย์ได้ต้าน cover change ที่น่ากลัวคือมันคือต้าน cover change นั่นแหละ เพราะมันต้าน cover change ยาวนานนะครับ แล้วก็เมื่อฝั่งตรงข้ามต่อยเรา อย่างเช่นว่าฝั่งตรงข้ามตีโดนเรานะครับ เราก็จะลดคี จริงๆมันไม่ต้องโดนหรอก คือแค่ฝั่งตรงข้ามใช้มันก็ลดแล้ว ลดคีเราอ่าเมื่อเราอยู่ในสนามเนาะถ้าฝั่งตรงข้ามใช้เอาใหม่ เมื่อฝั่งตรงข้ามใช้การ์ดแล้วเมื่อเราอยู่ในสนามการ์ดแดงการ์ดเหลืองนะ ลดคีเขาห้าและลด power การ์ดนั้นการ์ดใบนั้นจะเบาลงอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ที่กดมาแล้วเมื่อเรา switch ไป standby รีเลือดคืนมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์และหลังจากนั้นจะชาร์จ switch gauge ให้เรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทำงาน สอง ครั้ง ถ้าเรากดการ์ด Strike หรือ Blast โดนฝั่งตรงข้ามในตอนที่มีเพื่อนตาย หรือมีใครก็ตามคนใดคนหนึ่งในทีมเราร่วง เราจะชาร์จ เราจะรีเลือดก่อน ห้าเปอร์เซ็นต์ชาร์จ unique gauge ห้าสิบเปอร์เซ็นต์บวก สิบเปอร์เซ็นต์ Special Move Damage ยกเลยไม่ได้ ลดค่า cost การ์ดฟ้านะครับ เมื่อกี้บวก damage การ์ดฟ้าแล้วคราวนี้ลดค่า cost อีก ตรงนี้เราจะรีเกจหลบได้ด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทำงาน หนึ่ง ครั้ง แต่ถ้าไปฝั่งโกคูก็รีได้อีกนะ มันหมุนกันได้ครับ แล้วก็ลดดราก้อนบอลเขาหนึ่งลูก ทั้งฝั่งโกคู switch ability ไปเป็นเบ ต่างแค่บางอย่างเล็กน้อย ผมจะอ่านแค่ของที่ต่างแล้วนะ โกคูจะได้เกราะตัด damage ก็คือเจาะเกราะมาเพิ่มให้เบจิต้าอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ฝั่งตรงข้ามจะโดน blast ของฝั่งเบจิต้าแรงขึ้น อันนี้เป็น debuff ที่โกคูจะแปะให้นะครับ ฝั่งโกคูฝั่งเบจิต้าที่ผมอ่านไปจะมี damage การ์ดฟ้า โกคูจะไม่มี damage การ์ดฟ้า การ์ดฟ้าฝั่งโกคูจะเบากว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็ <coughs> เดี๋ยวผมขอหาจุดต่างก่อนนะ อ่าไม่ต่างแล้ว ตรงนี้ก็คือหมดแล้ว เขามีความแตกต่างกับคราวนี้ คิดไว้ว่าฝั่งเบจิต้าเนี่ยจะกึ่งกึ่ง burst แรงกว่า โกคูเนี่ยหน้าต่อการ์ดกว่า เพราะเขามีโล่กันสถานะ เวลาสถานะอะไรก็มาทำอะไรเขาไม่ได้ ฝั่งเบจิต้านี่กึ่งกึ่งจะแนว burst และแรกๆก็อยากให้เบจิต้ากด blast ตอนนี้กลายเป็นการ์ดฟ้าฝั่งเบจิต้าแรงมากนะครับ ทีนี้มาดูการ์ดหน่อยเนาะว่าทำอะไรได้ เอาแบบ stat เต็มนะของผมข้างบนมันน่าเจ็บเจ็บใจนิดนึงเนาะมันขาดแค่หนึ่งกับสองแต่ไม่เป็นไร ก็ใช้การไป base เลือดเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ base ป้องกันทุกค่า Strike และ Blast เพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ damage การ์ดหนึ่ง หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ช่องที่สอง damage เราเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ inflict เข้ามาเลยตรงๆ stat พื้นฐานของเราทั้ง Strike และ Blast เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์การ์ดฟ้าแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ติดตัวเลยนะ ถ้าใส่การ์ดใบนี้ได้จะติดตัวเลย โอเค แล้วก็เมื่อเราใช้การ์ด Strike หรือ Blast เราจะเพิ่ม damage ให้ตัวเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามวินาที อันนี้ loop ได้ ก็คือกดยิ่งกดมันยิ่งเพิ่มนั่นแหละนะสล็อตที่สามสล็อตสุดท้าย เมื่อเราลงสนาม เราจะชาร์จ unique gauge สามสิบเปอร์เซ็นต์ทำงานหนึ่งครั้ง อันนี้ได้แค่ครั้งเดียว แต่ก็ช่วยทำให้ตัวละครตัวนี้เกจเต็มมากขึ้นแล้วล่ะ แล้วก็จั่วการ์ดเพิ่มขึ้นมือในใบถัดไปหนึ่งใบ แล้วก็เพิ่มเวลาเปลี่ยนตัวฝั่งเขาสองวินาทีทำให้ตัวละครตัวนี้มีกึ่งกึ่งกัน cover change สักสองวิตอนลงสนามนะครับ ช่วยล็อกช่วย save ได้ ไม่พอตัวละครตัวนี้มี disrupt ที่แรง เพราะว่าถ้าโดนเข้าไปทีหนึ่งแล้วคีหมดก็คือหมดเลยตาอ่าเมื่อเขาเปลี่ยนตัวทำมาลงมา cover change ตัดคีคู่ต่อสู้ไปเลยห้าสิบโอเคทำไมผมถึงบอกว่าเอากลับมาเรื่องนี้ก่อน Equipment ชิ้นนี้ช่วยเสริมทางด้านแท้งแล้วก็ทางด้านอ่า damage บางส่วนให้เขาได้ดี มีการทำให้เขาลงสนามและต่อ combo ได้ดีขึ้น สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ damage การ์ดฟ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันหวือหวามากทำไม เพราะว่าตรงนี้นะครับ ของ เบจิต้าของของตัวทั้งสองตัวเนี้ยเขาจะมี damage กาฟ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเลิกไม่ได้อยู่แล้ว แล้วยิ่งไปบวกกับฝั่งเบจิต้าถ้าเกิดสับมาฝั่งเบจิต้าเขามี ยี่สิบอีกเขามี ห้าสิบ อยู่แล้วเขาได้ไปอีก ห้าสิบ ไปเป็นร้อย นะครับ นี่ เขาได้อีก ยี่สิบ แล้วยัง stack ได้อีก ยี่สิบ จากฝั่งโกคูหมายความว่าไงหมายความว่าถ้าฝั่งเบจิต้าฝั่งโกคูกดกลับไปแล้วอ่ะมันจะมีประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกาฟ้าแต่ถ้าเกิดว่าสับไปฝั่งโกคูก็จะเหลือประมาณร้อยนึงแต่มันก็ยังแรงอยู่ดีมันต่างกันแค่ยี่สิบเท่านั้นเอง อันนี้คือจุดเด่นจุดที่สองคือมัน snipe เก่งเพราะมันบวกเวลาเปลี่ยนตัวได้ขอแค่ลงไม่ต้องกดการ์ดโดนก็ตาม อย่างที่ อ่ะเราทีนี้เรามาดูข้อเสียก่อนตัวละครตัวนี้เท่าที่อ่านมาแล้วลองเล่นมาแพ้การตัดคีสุดๆไปเลยแล้วมันแก้กันเอง equipment อันนี้ออกแบบกึ่งๆแก้กันเองนิดนึงนะครับก็คือแพ้การตัดคีเพราะตัวละครนี้ไม่ห้ามตัดการ์ดมันเสกการ์ดเยอะครับแต่ไม่มีคีเล่น ปัญหาแล้วเขาเขาไม่ค่อยมีโลกกับสถานะยกเว้นสับไปฝั่งโกคูเนาะ อันนี้ก็เป็นจุดอ่อนทีนี้มาดูทีมที่ผมใช้ใน ในนี้บ้างแต่เดี๋ยว replay เดี๋ยวจะเป็นคลิปแยกจะมาตัดรวมกันอีกทีหนึ่งนะ ใน ในนี้เนี่ย นะครับก็จะใช้เป็น ยู ไอ ยู ไอ เขียวแล้วก็ตัวเขาเองทำไมต้องใช้ ยู ไอ เหลือง ยู ไอ เหลืองเป็นตัว carry ต้นเกมและ late game กลางเกม ยู ไอ เหลืองคุณจะสังเกตว่ามันไม่ค่อยมีอะไรเลยพี่มันทำอะไรไม่ค่อยได้ใช่ครับมันหมดแล้วพอ snipe หมดก็หมด late game ครับเขาจะช่วยได้คุณได้เยอะมากนะอย่างแรกอย่างที่สอง ยู ไอ เขียวทำไมต้องเป็นสองตัวนี้ถูกไหมเพราะมันปั๊มเขียวได้ ยู ไอ เหลืองเมื่อใช้เกจเขาจะปั๊มเขียวมาให้ใบหนึ่ง ยู ไอ เขียวเมื่อเจอเมื่อฝั่งตรงข้ามเปลี่ยนตัวจะได้เขียวมาใบหนึ่งและเมื่อเราหลบจะได้เขียวมาอีกใบหนึ่งสำคัญคือจะให้การ์ดเขียวกับ Blue Evolution ที่ผมอ่านความสามารถไปคุณจะรู้ว่าเขียวมันโกงมากอีกอันนึงคือทำไมเป็น ยู ไอ เขียวเพราะเขามี Revival มันไม่เหมือน Endurance ที่โดนยกเลิกได้ง่ายๆอย่างน้อย Revival มันยังช่วยให้คุณอุ่นใจได้ถึงแม้ว่าชีวิตตี้นี้จะน้อยก็ตาม นะครับ Disrupt ตี้นี้มีเหลือแล้วไม่ไม่ไม่ขาดแล้วล่ะเพราะว่าตอนนี้มัน มี Disrupt ในทีมเยอะแยะ ยู ไอ เขียว ยู ไอ เหลืองตอนลงสนามก็ตัดคีสามสิบตัดการแล้ว ตัวนี้ตัวใหม่ของการ์ดใบใหม่ของ Bay Evolution คู่แท็ก Blue Kaioken ก็ตัดคีอีกห้าสิบอีก ยู ไอ เขียวตัดการ์ดได้ใบหนึ่งก็โอเคแล้วนะครับอีกอันนึงคือเมื่อตอนสมมติว่าเราเล่นไป ยู ไอ เขียวใช่ไหมแล้วเราแล้วเราลำอยู่เขาเปลี่ยนตัวเขาจะโดนบวกเวลาเปลี่ยนตัวเพิ่มไปสองวิถ้าเราลงเบจิต้าโกคูลงมาเขาจะโดนสองเขาจะโดนเพิ่มไปสองวิอย่างต่ำๆคือเขาโดนละสามวิเรามีโอกาสได้ต่อการ์ดอย่างน้อยสักสามใบก็กำลังสวย อันนี้เป็น combo ที่ใช้พื้นฐาน ส่วน Equipment ก็คือตามนี้ตามที่เราใช้กันไป อย่างที่คุณเห็นตอนนี้เนาะโอเคเดี๋ยว เราไปดูกันว่าใน showcase อ่าในในแบบตอนตอนลองเล่นทดสอบเล่นเป็นยังไงนะครับสักสองตาแล้วกันนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตัดเข้าคลิปตอนที่จะไป showcase แล้วโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูอ่าการ showcase กันครับผม อ่าครับในตานี้เจอเป็นตี้ซอนแฟมิลี่เนาะก็มี ยู ไอ เหลืองโตโกคูเบเหมือนผมแล้วก็โกฮันมานะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าในตานี้เป็นยังไงเนาะอันนี้เป็นใน replay เนี้ยจะเป็นตาแรกที่ผมได้ลองเล่นเขาจริงๆหลังจากที่เขาได้การ์ดมา ก็พูดตรงๆตาแรกเนาะก็มีเกรงเพราะว่าไม่ได้เล่นนานละอืมอ่ะทีนี้เรามาดูกัน นะครับจะสังเกตว่าผมเอา ยู ไอ เขียวเปิดก่อนเนาะเดี๋ยว
着をつけっぞ。
ผมว่า ยู ไอ เขียวเปิดก่อนเนื่องจากว่าพอมันมีโอกาสที่จะหลบแล้วโดดการ์ดเขียวขึ้นมาอีก
さあ、本気で手合わせしようぜ。
เราจะเอาไปให้โกคูเบนะครับอ่ะทีนี้เรามีการ์ดเขียวอยู่แล้วหนึ่งใบถูกไหมเมื่อเรากดลงสนามปุ๊บอ่ะจั่วการ์ด กดการ์ดเขียว เดี๋ยวผมเบาเสียงเกมลงนิดนึงนะครับขออนุญาตเบาเสียงเกมลงหน่อย อย่าดังเกินนะฮะอ่ะโอเค มาละ ทีนี้เราก็ลำไปนะฮะได้การ์ดเขียวไหมพอได้การ์ดเขียวฟรีแล้วมันเป็นไง มันเกรดเต็มง่ายไหมเนี่ยคือ combo ที่ผมจะใช้นะมันมันเข้าใจง่ายนะฮะ combo นี้มันค่อนข้างเข้าใจง่าย
大丈夫か？
อันนี้เราก็ถูกลำเข้ามาไม่เป็นไรครับอันนี้เราก็รับไปก่อนให้ ยู ไอ เขียวช่วยแทงครับเปลี่ยน ยู ไอ เหลืองมาขับไล่เขา combo ต่อถ้าเกิดว่าเขาจะ strike เข้ามาเราก็จะโดนหลบนะครับเขาไม่ยอมให้เราใช้ เราก็รอไปอ่ะพุ่งหน้าไปครับจังหวะนี้ได้กด combo ได้แล้วก็ blast ต่อเนื่องอ่าได้ล็อกตัว
させねえ。
อันนี้สารภาพตรงๆนะตอนที่เขา
襟をつける。
เจอเขาเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าทีมเขามันเป็นแบบไหนจำได้ว่ามีประมาณสองคนใคร buff แต่ตกใจเรื่องความบางเขาบางมากหรือว่า ยู ไอ ผมแรงไม่รู้นะ แต่บางใช้ได้ถ้าผมดาวเยอะกว่านี้น่าจะตายไปแล้วนะ โอเคไปกันต่อ
行くぞ。
โอ้ยแต่ว่า <laughs> จริงๆนะผมจะหลบครึ่งทางนะแต่ผมปัดไม่ทันนะอ้าว cover ได้จังหวะนี้ โกคูโคบานะอย่างที่ผมบอกเนาะในรีวิวนะครับอ่าเปลี่ยนโกฮังมาเตะ เข้ามาช่วยกันผมก็เตะกลับไป เครื่องคาบิก
お前はもう終わりだな。
ทีเรารีบเปลี่ยนฝั่งกลับมาเป็นเบจิต้าครับจะได้ไม่โดนกดสีกดการ์ดเขียวครับดูเชิง นะเผื่อจะกดอะไรเข้ามา
許さないぞ。
การ์ดเขียวไปก่อนครับ จั่วการ์ดเนาะอ่าจั่วการ์ดตอนนี้ใช้ไปแล้วครั้งหนึ่งก็เหลือการ์ดแค่สองใบแล้วที่กลับมาแค่หกสิบแต่ก็มากพอโดน combo มาสังเกตว่าโกฮังเนี่ย ตีเข้าเบามากเห็นไหม เออ
覚悟しろ。
สามารถแทงโกฮังได้นะเออไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
終わりだ。
โดนเตะกลับมาครึ่งหลอดนี่ก็ถือว่าเบาแล้วเขียวบางตัวโดนเตะก็ตายแล้วครับตอนนี้
お前たちにも教えよ
บางตัวโดนเตะตายไปแล้วตอนนี้นะ
う。ジレンの強さへの執着の理由を。
ตรงนี้ผมหลบครับ
ジレンこそが
กด
まだ
強さの極致。
main ability เรียกการ์ดใหม่ดูเชิงครับแต่เหมือนจะพลาด
終わってねえ。
強さとは信念と共にあってこそ真に
ใช่ <laughs> อาจจะยังไม่พลาดครับหลบ
あとは
輝くのだ。
เอาเขาแถบหลุดจังหวะนี้
ジレンは第十一宇宙の誇りだ。
เปลี่ยน ยู ไอ ไซเข้ามาครับ
力だけじゃない。
โอ้ยเปลี่ยนต่อเนื่องครับตัดคีเห็นไหมคีโดนปัดหมดเลยนะครับไอ
心の強さが誰よりも眩しい。
combo สองตัวนี้ตัด combo รวมกันนี่หมดมือครับแบบอย่างรวดเร็วคีหายแน่นอน
力をおごる者は多い。だが、おごらず高みを目指し、
จังหวะนี้เอาคู่นี้เข้ามาลำต่อได้
それを示せる者は存在しない。
สลับไปเป็นฝั่งของโกคูเราล็อกตัวเขาไว้สองวินะไม่ต้องกลัวโกฮังเข้ามาอันนี้เรากดการ์ดเขียวฝั่งโกคูครับ
ジレンは拳で語り、背中で見せる最強の戦士だ。ジレンが歩んだ道は孤独だ。
จั่วการ์ดใหม่สามใบเห็นไหมตัวนี้จั่วการ์ดเวอร์นะ
しかし、
อันนี้เกรดเต็มเกรดสุดท้ายแล้วครับเกรดสุดท้ายแล้วตรงนี้เราบิวจนเสร็จแล้ว
その孤独こそが、ジレンを真の強者へと鍛え上げ、
หรือเปล่านะผมเกรดสุดท้ายแล้วมั้ง
その鍛え上げられた力こそ、我ら第十一宇宙に必要なのさ。
สลับมาเป็นฝั่งเบจิต้าบ้างครับ
下がってろ。
โอ้จะได้ครับผมใช้บาร์ไปแล้ว
強さを追い求めている者は数多くいない。
อ่ะเกรดสุดท้ายแล้ว เห็นไหมใช้การ์ดแค่ประมาณห้าใบเกรดก็เต็มแล้ว ตรงนี้เดี๋ยวเรารอครับ
ジレンほどそれを体現したものを
行くぜ。
俺は知らない。
ไม่รู้ว่าผมจะพลาดอะไรตรงนี้ไหมเดี๋ยวดูก่อน
強さの極致という途方もない道のりを諦めなかったからこそ、
ตัวผมในตอนนั้นเล่นยังไงผมก็จำไม่ได้ละ ถ้าถ้าใครรำคาญเสียงเบมอสขอโทษนะผมจำเป็นต้องเอามาเล่น
今のジレンがいる。
มันล็อกได้ตานี้ล็อกแล้วทิ้งรักเขาได้ก็คุ้มแล้ว
行くぞ。
เอ้าแล้วเป็นเราที่โดนครับ รู้สึกจะใช้สเต็ปเพลินฮะผมเหม่อไปหน่อย <laughs> ตอนเล่นน่าจะเหม่อครับอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ここまでやるとはな。
ตายเกิดไปครับกลายเป็น ยู ไอ ไซ โอเค
行くぞ。
จังหวะนี้เลื่อนหน้าไป โดนใช้ unique gauge กลับมายังก่อนครับยังไม่ทำอะไร คนโดนกลับบัตคีครับจังหวะนี้ เอาแล้วครับจังหวะนี้กดโอกาสบัตคีแพ้มาครับเรื่องใหญ่ครับ ยูไอ
無駄だ。
เหลืองแรงด้วย เปลี่ยนตัวไม่ได้ครับจังหวะนี้เขาจะได้ unique gauge ฟรีผมไม่ยอมครับจังหวะนี้เราต้องรอไปก่อน เปลี่ยน ยู ไอ ไซเข้ามาครับหักขาเขาครับไม่ให้กดการ์ดต่อ เจอแบบนี้กับ ยู ไอ เขียวแล้วครับปล่อยตายเลย
下がってろ。
<laughs> ตอนแรกก็นึกว่าจะช่วยได้ครับกดรัดมาแบบนี้ผมไม่เก็บไปดูแล้ว จะไม่ได้ครับจังหวะนี้อ่า ไม่เป็นไร ยู ไอ เขียวตอนตายเนี่ยเราจะมีเอ่อ buff damage ให้เพื่อน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ มีเลือดให้เพื่อนได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วอย่างน้อยได้กินอะไรทั้งรัดเขาสักตัวนึงก็ถือว่ากำไรไม่ได้เสียตัว damage หลักไป ตอนนี้เข้าสู่ช่วงเอ่อ late game แล้ว ยู ไอ ไซก็เตรียมตัวทำหน้าที่แบกแล้วล่ะแต่ล็อกตัวอยู่ครับสองวินาทีส่งโกฮังเข้ามาครับถูบาสไส้ไหลแน่นอนเลือดเหลือนิดเดียว ตอนนี้เหลือ ยู ไอ ไซ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเดี๋ยวเราจะโดนบังคับเปลี่ยน ยู ไอ ไซ ลงมาเนาะเออ
そんな。
อ่าทีนี้เราก็เลื่อนหน้าไป
ベジータ、オラにやらしてくれ。
เลยไม่ได้ครับ
無駄だ。
ยังก่อนครับพยายามบาสไม่ให้เข้าใกล้ครับอย่าเข้าใกล้มาฮะไม่ให้ไม่ให้
どうし。
เอาเรา full screen ได้จังหวะนี้กด Rising Rush เลย
覚悟しろ。
อ่า เพราะฝั่งตรงข้ามถ้าเปลี่ยนถ้าเรารัดใส่ ยู ไอ เหลืองจะโดนตัดเกณฑ์หลบนะรัดได้รัดนะครับเขาไม่มีของชีวิตแล้วเขาก็หมดแล้วเหมือนเรานั่นแหละเราก็หมดแล้ว โอ้ยแย่ครับกลายไปโดนเดาได้
やるな。
ไงครับเนี่ย
行くぜ。
หลบไหมเอ่ยไม่ได้ครับจังหวะนี้เอาเหมือนจะ overcharge kick ครับผมสวนกลับเข้าไปเลย ส่งโกคูเบเข้ามาครับจังหวะนี้ โอ้โหระบาไป ถึงกับล่วงกันเลยทีเดียว ทีนี้ครับไปต่อครับกดการเขียวครับ buff พลังมาก่อน ทีนี้ผมน่าจะพลาดใช่ <laughs> อ่ะพลาดอีกแล้วครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรพลาดก็พลาดครับเดี๋ยวให้ ยู ไอ แบกเอาต้นเดี๋ยวให้ ยู ไอ แบก late game มาเพราะเขาลำเรื่อยๆอยู่แล้วนะ เห็นไหมความสามารถในการลำไม่ได้แย่ลงนะแถมดีขึ้นด้วยเพราะว่ามีบวก damage สามสิบ โอ้โหเพิ่งกดการ์ดเขียวใบแรกครับสังเกตจาก buff ต้านการตัดการ์ดของเขา เขายังลำอยู่ครับโอ้โหลำถึงตายเลยขาวนี่ถึงตาย ยู ไอ เหลืองของผมที่ทำหน้าที่เนาะผมบอกไว้แล้วเนาะในตอนรีวิวนะว่า
ベジータ、オラにやらしてくれ。
ยู ไอ เหลืองทำหน้าที่แบก late game
そうだ。
เพราะว่าตอน late game เนี่ย ยู ไอ เหลืองมันจะน่ากลัวมาก เราให้ ยู ไอ อ่า ยู ไอ เขียวกับตัว Bay Evolution เนี่ยประคองช่วงกลางเกมมาละ
させねえ。
คราวนี้เราใช้ความสามารถของตัวนี้ให้คุ้มค่า
ライ
ช่วง late game พอเราจะล็อกได้อีกอีกครั้งหนึ่งนะก็เอาครั้งนี้เอาล็อกไปใช้ครั้งแรกก่อน
襟をつける。
อะไรอย่างนั้นตอนต้นเกมแล้วก็ค่อยๆใช้ตัวนี้ซอยเอาแต่ damage ก็ยังแรงอยู่ ก็ล่วงไปครับโกฮังน่าจะกด main ดักผมใช่ครับแล้วเขาจะคิดว่าผมมีเกียร์หลบผมก็จะกด main สวนอ่า
一気に行くぞ。
กดกาฟ้ามาครับผมกด ultimate สวนยังไงผมก็ได้เรียบร้อยแล้วตรงนี้
襟をつける。
แต่ไม่ใช่ตาแรกเนาะ
ダメだ。
ยิงเข้าไปอ่าเรียบร้อยตาย จบตาแรกไป
おめえの力、
นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูตาที่สองกันนะว่าเป็นยังไงเนาะ
オラには通用しねえ。
ที่ตาที่สองครับ เจอเป็น เบจิโต้มีซอน family <laughs> นะครับเออเจอเบนโต้มีซอน family นะฮะเออมีเกมีกระตุกนิดนึงครับโหลด replay เนาะไม่เป็นไร เจอเบนโต้ติดซอนแฟมมานะถ้าอย่างนั้นลิงก็จะไม่เทพสุดใช่ไหม
あとは任せな。
อ่าลิงก็จะไม่เก่งที่สุดแล้ว
勝ってみせっぜ。いい試合になりそうだな。
หลบครับจังหวะนี้อื
スーパーサイヤ人ご
มเกือบไป อันนี้เขานิ่งรอครับทนหมัด
スーパーサイヤ人？
เก้าสี่แปดครับจังหวะนี้เก้าสี่สี่ครับเราได้เปิดก่อนแล้วโอ้ดีเลย
マジかよ。
กดการ์ดเขียวไว้ก่อนครับการ cover change เผื่อนาเมโกคูเข้ามา เราห้ามตัดการ์ดครับจังหวะนี้ เราเข้าไปลำต่อได้กดไฟต่อเนื่องเลยอ่าโดนตัดคีนิดหน่อยครับไม่เป็นไร กด ต่อเนื่องอีกหน่อยครับอ่าโอ้แล้วแรงมากครับจังหวะนี้เห็นไหม damage แรงการ์ดเขียวมีถึงสองใบครับ ตอนนี้อาจจะภาพแหละนะมันอยู่ในด่านนี้ครับ Universe Survival Saga นะด่านที่ด่านมันพังๆหน่อยมันจะเอฟเฟกต์เยอะนะ โอเคโกคูตายเกิดแล้วเห็นไหมตายเร็วมากเลยนะครับแรงนะแรงอ้าวแล้วมั่วแบบนี้ Blast Armor ต่อเนื่องเลยครับ ยังไม่เปลี่ยนสีครับยังไม่เปลี่ยนสี เพราะว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนเนี่ยเราจะโดนเบจิโต้เล่นเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวเลย
オラが
อ้าวเราเปลี่ยน cover ครับ
させねえ。
โดนล็อกตัว stride ไปก่อนใบหนึ่งนะเขายังมีโล่ล้างสีเราจะหน่วงรอโล่ล้างสีหมดจะเอา damage สูงสุดนะ
襟をつける。
อ่าโล่หมดแล้ว คราวนี้ก็เล่นง่ายละ ultimate ไปอย่างนี้อย่างนี้ต้องเสียอ่า endurance แน่นอน อันนี้คือความสามารถ ยู ไอ ต้นเกมที่จะเอามาแบกเนาะเดี๋ยวเราจะไปรอ late game กัน แล้ว full screen เข้ามามั่วๆแบบนี้ก็โดนครับ อ่าแล้วด้วยจังหวะที่ได้เปรียบครับกด
一気に行くぞ。
main เลย burst เลยครับไม่รอแล้ว
襟をつける。ダメだ。
อ่าโดนเข้าไป อ่าจังหวะนี้เปิดมาครับเหมือนจะไม่ยอมนะครับไม่ยอมอยู่เฉยแล้ว กดการ์ดเขียวครับ buff มาก่อน โอ้โหแต่ว่าไม่จุด stride card ครับเสียดายหลบก่อนครับ โอ้ไม่ได้ครับโดนจับ โอ้กลายเป็นโดนจับแล้ว
もう終わりだ。
อุ้ย รู้สึกว่า ยู ไอ เขียวจะไม่ค่อยถึกครับแต่ไม่เป็นไรเราเอามาแค่สองชีวิตเฉยๆอย่าไปคิดเยอะแล้วก็คอยปั๊มการ์ดเขียวครับหน้าที่เขาคือดึงจังหวะครับไม่ใช่การ tank tank มันเป็นเรื่องรองครับดึงจังหวะเป็นเรื่องหลักแล้วก็ทำหน้าที่อื่นไป เสียดายก่อนกด main นะจริงๆน่าจะตายน่าจะกด main ก่อนแล้วค่อยตายนะครับทีนี้หลบ
あとは任せ。
จะรอนานครับจังหวะนี้โอเคครับผมเปลี่ยนคู่นี้เข้ามา
はい。
เก็บ unique gauge หน่อยครับ โดนล็อกการ์ดครับเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรโดนล็อกการ์ดนิดหน่อย ใส่ใจเยอะรอเขา ดูดีกว่าว่าเขาจะทำอะไรหลบครับอ่าแล้วตีเลยครับจังหวะนี้ สลับครับกดฝั่งเบจิต้ากดการ์ดเขียวแล้วการ์ดเขียวใบนี้เป็นใบที่สองจั่วการ์ดแค่สองใบครับแต่ไม่เป็นไรการ์ดแค่นี้ก็มากพอให้ผมเล่นต่อละ นะครับเบจิโต้ล่วงไปแล้วฮะไม่มี endurance แล้วง่ายเลยครับจังหวะนี้อ้าวแล้วได้ตีต่อครับกดมั่วจังหวะนี้เจอ แอล เอฟ <laughs> ขอ แอล เอฟ ปิดสวยๆหน่อยแล้วกัน อ่า ไปดู แอล เอฟ เชิญชมนะฮะดู แอล เอฟ กันไป F มัน แอล เอฟ มันก็ดูออร่ามันสวยนะแต่แค่ว่ามันดูแบบว่ามุมกล้องอาจจะดูไม่ค่อยเท่อะไรอย่างนี้นะครับผม แต่ออร่ามันสวยดีผมก็ชอบนะมุมกล้องชอบ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้
終わったな。
これがオラたちの力だ。
อ่ะ โอเค จบกันไปกับการรีวิวนะครับ ก็จริงๆก็เหมือนแบบว่าเอาตัวเก่ากลับมาเล่นใหม่อะเนาะ กับ tag อ่า bule evo tag bule kaioken นะครับผม ว่าเป็นยังไงบ้างในทีมนี้เนาะ จะได้เห็นว่าเออเนี่ย ในทีมเนี้ยผมมีไอเดียยังไงบ้างนะครับ เออ ก็จะนำเสนอว่าเนี่ยตีเนี้ยมันก็พอเล่นได้ ถ้าเกิดว่าคุณเล่นให้มันถูกวิธี ยู ไอ เขียวทำหน้าที่ของเขาไป เสกการ์ดเขียวคอยหลบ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  ยู ไอ เหลือง burst ต้นเกมแล้วรอ late game แล้วค่อยมาพลิกค่าเขาอีกทีนึง ส่วนคู่ tag คู่นี้จะเก่งตอนกลางเกมไป late game เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับ build up เนาะแต่ละทีมว่าทีมเล่นยังไง ผมก็จะเป็นทีมแนว Universe Left จ๋าๆ ถึงว่าจะมีบาดักตัวนี้เข้ามาก็เถอะนะ แต่ว่า Universe Left ไม่มี buff สีเหลืองเลยก็ไม่มีตัวเลือกครับ มันต้องใช้ตัวนี้เนาะแถมได้ max เลือดด้วย ยู ไอ เหลืองยิ่งอึด ก็ไอเดียทีมก็ประมาณนี้ครับผมแล้วก็ในการ showcase เนี่ยอาจจะมีแค่สองตาอาจจะไม่ได้ครอบคลุมมาก แต่ทุกคนน่าจะเห็นแล้วนะว่าประสิทธิภาพแล้วก็ damage เป็นยังไงเนาะเรื่องการแทงโกฮังตอนมีล้างสีเองก็ถือว่าจัดจ้านใช้ได้ ไม่แย่มากครับดิสรับก็โอเคนะ ตัดคีย์ตั้งห้าสิบเนี่ยโอเค ยังไงวันนี้ก็ เดี๋ยวผมจะไปละ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมกันมาถึงตรงนี้นะ แล้วก็คลิปต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นคลิปสอนดูเซนไคเพราะว่าในตอนที่ผมไลฟ์เนี่ยมีหลายคนถามผมเยอะมากเลยว่าเซนไคเลือกอะไรบ้างพี่ ตัวนี้ buff ได้ไหมตัวนี้ buff ได้ไหมเดี๋ยวผมจะสอนดูแล้วกันว่ามันดูตรงไหนในการ buff นะ โอเค ในคลิปต่อไปเนาะในคลิปถัดไป โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาถึงตอนนี้ ชอบยังไงกดถูกใจกดติดตามให้ผมหน่อยนะ แล้วเจอกันนะทุกคน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ